อันนี้สวัสดีครับทุกคนอยู่รายการนี้อีกแล้วครับผมกับรายการไม่ใช่สิ อี พี ความร้อนระดับหมอลำครับผม <laughs> จริงฮะคือแบบเกมนี้สุดยอดเลยครับผมแบบเป็นเกมที่แบบอือ นี่แหละครับสิ่งที่ผมเจอประจำครับผมถึงทำให้แบบคลิปหยาบไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยครับผมนี่เป็นเรื่องแบบ เป็นเรื่องปกติของการ solo rank ดีกว่าครับผมไม่สิอาจจะ เป็นเรื่องที่หายากก็ได้ครับผมจะเป็นยังไงครับผมไปดูกันเลย โอเคครับในฉากนี้ผมก็จะฟาร์มตามปกติผมตามท้องเรื่องครับผมเหมือนการเล่นหยานธรรมดานี่แหละครับผม ฟาร์มไปแต่ไอ้ไม่ปกติคือเลนล่างผมดูสิครับเลนล่าง คือแบบบิแจนคือตัวใหม่ผมที่หลุดแบนมาโอ้โหดูดิ โอ้เลือดพี่มันร้อนผมได้เข้าไปแบบ fight ผมแต่ดูครับดู carry เราโอ้โหนิ่งผมนิ่งอย่างกับหินแล้วก็โอ้โหเรียบร้อย <laughs> และแน่นอนครับตายขนาดนี้ carry ไม่ทำอะไรดูครับ ดูแน่นอนครับจะเริ่มความร้อนแล้วผมดูดิดูดิดูในแชทครับผม ดูดิ แปะเอาโอ้โหแน่นอนครับ แม่ บิแจนเรา พาเข้ามาน่าจะ carry น่าจะคงไม่เป็นไรมั้ง carry เออ มาไปฟาร์มก็ฟาร์ม โอเคคนบิแจนเราก็ยังอุ่นๆอยู่ครับน่าจะไม่มีอะไรเลวร้ายมั้ง มาครับมาเฮ้ยเดี๋ยวมาว่ะรอดักก่อนครับรอดักก่อน ดักพุ่มครับดักพุ่มตามปกติเลยฉากเนี้ย ดักพุ่มครับเลี้ยวมาจะมาไหมดูสิเฮ้ยเฮ้ยไม่มาไม่มีเลี้ยวเอาเมนี่แหละจังหวะนี้แกไม่รอดแน่คิซี่แกไม่รอดแน่แน่ไปซะ โอเคในฉากนี้เหมือนฝั่งตรงข้ามจะเอามังกรผมแต่แน่นอนครับ ป่าอยู่ทั้งคนครับเราอยู่ทั้งคนไม่ให้แน่นอนครับไม่ให้ง่ายๆหรอกจึ๊บโอ้โหไม่ทันชิบหายแล้วไปแล้วผมโอ้โหพลาดเลยเฮ้ยเดี๋ยวซับเราทำอะไรนะเฮ้ยซับโอ้โหเรียบร้อย โอเคฮะฉากนี้ดูเหมือนเราจะเห็นเลี้ยวมาโอ้โห เลี้ยวมาเห็นเราไหมวะไปว่าโอ้ยไม่เห็นว่ะเรียบร้อยดิเลี้ยวมา โอ้โหสวยครับแบ็กแมนมาด้วยผมจังหวะนี้มาหน้ารอดเดี๋ยวมาสวยอ้าวเออแล้วเออแล้วเอาไงเออแล้ว เอาอีกคนได้ไหมเออแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนครับถอยก่อนเลื่อนเราน้อยโอเคดูเหมือนจะไม่มีไฟโอเคฮะทุกคนมาถึงฉากนี้ละได้เวลาของจริงแล้วผมฉากนี้ ได้เวลาเริ่มความร้อนของจริงครับผมฉากนี้คือแบบมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ผมซึ่งทำให้เมจตายและเมจหัวร้อนด้วยผมดูครับสิ่งที่เกิดขึ้นไปดูกันเลยอืมเรียบร้อยอืม เอาแล้วด่ากันยับยับ โอ้โห เรียบร้อยฮะได้เวลา แชทเดือดเนี่ย สุดยอดจริงๆน่าสรรเสริญจริง <laughs> นี่แหละครับเรื่องปกติการ solo rank ก็งี้ครับ โอเคโอเคดูเหมือนแบบ เลนบนน่าจะมีเรือครับเลนบนเฮ้ยโอ้โหเรือมาไปด้วยตอนนี้ผมต้องเปิด ulti ด้วยครับเพราะว่าเห็นแบบไวโอไวโออยู่ไหนสวยไวโอหาซับไวโอเออเนี่ยแลกได้อยู่ครับ เอาโอ้โห เอาแล้วผมโอ้โห โอ้ยังไม่จบพวกนี้สุดยอดจริงๆอืม เห็นวิจัยโอ้โห อืม สุดจริงๆโอ้โห ดูดิทุกคนพิมพ์มันยับเลย สุดจริงๆพวกนี้จะมาเล่นเกมหรือไงเนี่ยมาพิมพ์ด่ากันเนี่ย โอ้ โอเคไปไปไป โอเคยังพิมพ์ด่ากันอยู่ผมไม่ต้องเป็นห่วงครับ ignore ก่อน ignore ปล่อยก่อนครับปล่อยก่อนโอเคครับเฮ้ยไวโอแหลมโอ้โหไม่แหลมแล้ว โอ้ดูดิโอ้โอ้แรงชีพ โอ้โห ไปครับโอ้โหยังยังด่ากันยากครับ อย่างต่อเนื่องครับอือหือพิมพ์กันแบบ ดูดิดูกาลิดิโอ้โห ไม่ได้เล่น <laughs> โอ้บีแจนเราไปตายแล้วผมอือซับเรา ไปโอ้โห แชทอย่างเดือด โอเคโอเคเรา ignore ไปก่อนผมมาครับมาเล่นต่อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดีครับแบ็กแมนเห็นแบ็กแมนครับโอเคครับล่อก่อนล่อก่อนครับล่อก่อนแบ็กแมนเห็นไหมครับโอ้โหแบ็กแมนจังหวะนี้ ได้ shutdown ไหมอู้สวยครับอือหือนี่แหละผมเขาเรียกว่ามันคือแผนอือหือสุดจริงๆไอเราเนี่ย โอเคในฉากนี้ดูเหมือนเออเราจะมาเรื่องผมผมต้องแบบทำการแล้วมาแล้วต้องเอาแล้วต้องเอาแล้วมันลึกเกินมาดิโอ้ห้าวเลยเราห้าวเลยมีกาลีมาด้วยผมเอาไงเอาไงเออโลเออโล แม่หนีไปได้เร็วจริงๆไวปานบอกเลยนะเอง โอเคฮะในฉากนี้เริ่มบรรลัยนะผมเลยในฉากนี้ เห็นไหมครับด้านบนโอ้โหเพื่อนเราแบบโอ้ลึกเกินเพื่อนโอ้โหของยังไม่มีก็ยังไปบวกอีกดูดิ แล้วก็แบบฝั่งตรงข้ามฝั่งข้ามไว้โอ้โหมืดอีกแล้วเรียบร้อยดิมืดยังจังหวะนี้เรียบร้อยดิ นั่นแหละครับผม อือตาม step ครับผม คือแบบ จำไว้เลยครับคือถ้าเกมตามอะไรเงี้ยอย่าลึกอย่างนี้เลยครับคือมันไม่ได้จริงๆถ้าลึกเนี่ย เล่นลึกแล้วมันแบบโอ้โหดูดิสามต่อห้าอืมการไหวไหมเนาะ สามต่อห้าเมดก็ตายด้วยดูดิครับโอ้โหคือแบบ ของยังไม่มีก็อย่าเพิ่งบอกโอ้โหโอ้โหสลิมเรากาเหอะสลิมสลิมกาเหอะโอ้โหเรียบร้อย ต่อหน้าต่อตา ไปผมเราต้องเอาแล้วต้องแลกแล้วต้องแลกแล้วไวโอไวโอไวโอมาอยู่กันไวโอเออสวยครับ อดีตทาชิทาชิโอ้โหเออเรื่องมาจากไหนเนี่ย โอ้ตอนนี้แบบคือมันสู้อย่างนี้โอ้โหบีแจนบีแจนเอาไงบีแจน ซับเราอือหือ คือแบบสุดยอดไหนดูสกอร์หน่อยพระเจ้าช่วยสองเก้ากับศูนย์ห้า เย็ดเคสุดจริงๆพวกเองเนี่ย คือแบบคือผมไม่ค่อยอยากจะโทษเพื่อนอะไรหรอกนะแต่คือ อย่าน่ะคือมันต้องรอ late game ไงแต่ถ้าเพื่อนไปแจกต้นเกมอะไรเงี้ย รู้อยู่ว่ามันเป็น sup ว่าแบบสองเก้าอะไรเงี้ยมันเพื่อ sup อะไรเงี้ยแต่ที่ถ้าเข้าไปตายฟรีๆนี่ไม่ไหวอะเข้าไปเข้าไปตายฟรีๆเนี่ย คือมันจะทำให้ตัวอื่นมีของแล้วแบบเราลำได้อยู่แต่ทีมเราในนี่ทีมเราสิจะได้ไหมจะ damage สู้ได้ไหมอะไรเงี้ยครับผมคือเล่น sup ก็เผาๆหน่อยครับผมเรื่องการวิ่งเข้าไปตายมั่วๆเนี่ย แต่ถ้าแบบตายเพื่อทีมก็ได้อยู่ครับถ้าแบบตายแล้วแบบเกิดประโยชน์ก็แจ๋งอยู่